ลิซ่า BLACKPINK ทุบสถิติกินเนสส์บุ๊กเวิลด์เรคคอร์ดเพิ่มอีก สาม รายการ งานนี้ไม่กรี๊ดกันไม่ได้แล้วครับลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษา มโนบาลครับลิซ่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ทุบสถิติกินเนสส์บุ๊กเวิลด์เรคคอร์ดเพิ่มอีก สาม รายการ เรียกว่าแสดงความยินดีกันไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆครับกับสาวน้อยมากความสามารถคนนี้มิใช่ใครที่ไหนกันลิซ่า ลลิษา มโนบาล สมาชิกชาวไทยและน้องเล็กแห่งวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ที่ล่าสุดนั้นครับได้รับการยืนยันจาก Guinness Book หรือ Guinness World Record ว่าเธอนั้นคือเจ้าของสถิติของอีก สาม รายการ ลิซ่า ลลิษา มโนบาลครับหรือลิซ่า BLACKPINK เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปสายเลือดไทยที่ได้รับความนิยมอย่างสูงคนหนึ่งของวง BLACKPINK เนื่องจากใบหน้าของเธอนั้นดูสวยงาม และความสามารถที่โดดเด่นทำให้เธอนั้นครับได้รับรางวัลต่างๆ อย่างมากมาย เช่นรางวัล Gaon Chart K-POP Award ในสาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี เพลงแห่งปีประจำเดือนสิงหาคม และเดือนพฤศจิกายน อีกทั้งเป็น brand ambassador ระดับโลกคนแรกอย่างเป็นทางการของ Celine และ brand ambassador ของ BVLGARI อีกด้วย แม่เรียกว่าจบครบที่เดียวจริงๆ จ้า ล่าสุดนั้นครับเว็บไซต์ Guinness World Record ก็ได้ประกาศว่า Lisa BLACKPINK นั้น ก็ได้ทำลายสถิติเพิ่มอีก สาม รายการ ได้แก่รายการแรกครับศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่ได้รับรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award รายการที่สองนะครับศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่ได้รับรางวัล เอ็ม ที วี ยุโรป Video Music Award และรายการสุดท้าย ศิลปิน K-POP ที่มียอดผู้ติดตามบน Instagram มากที่สุด แปดสิบหกจุดสาม ล้านคน ณ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นอันดับที่ สามสิบแปด ของโลก แต่ณเวลานี้ชั่วโมงนี้ครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ Instagram ของเธอนั้นครับ หรือ Lisa BLACKPINK ไปอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดแปด ล้านแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ครับที่ลิซ่าได้ทำสถิติในฐานะศิลปินหญิงเดี่ยว ยอดวิว YouTube สูงสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากเพลง LALISA อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหกศูนย์ ล้านวิว ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นการทำลายสถิติเดิมของเพลง Me ร้องโดย Taylor Swift ที่มียอดวิวอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสอง ล้านวิว ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากเดิมหลังจากปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวชุดแรกคือซิงเกิลอัลบั้ม LALISA เมื่อเดือนกันยายน คศสองพันยี่สิบเอ็ด ลิซ่านั้นเธอก็ส่งมิวสิกวิดีโอเพลง LALISA ทำลายสถิติดาวโลก เอ็ม วี โดยศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกทาง YouTube มาแล้วที่ เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้ง ซึ่งผลงานชุดนี้ครับเพลงนี้ทำให้ลิซ่าคือศิลปินเดี่ยว K-POP เจ้าของ เอ็ม วี ยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสูงสุดบน YouTube ไปด้วย เรียกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ เอาวัวเอาควายมาดึงตอนนี้ไม่อยู่ค่ะ เพราะหลายสถิติของเธอครับมาจากเพลงเดี่ยวที่ปล่อยเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสิ้น แม่ สุดยอดจริงๆครับมาถึงประเด็นร้อนกันบ้างครับกลายเป็นประเด็นร้อนเกิด แฮชแท็ก LisaLeaveYG ฮือฮาไปทั่วทั้งดาวโลกหลังจากที่สื่อต่างประเทศนั้นมีรายงานครับว่าสะเทือนอุตสาหกรรมเพลงทั่วโลกถึงกรณีที่มีค่ายต่างประเทศหลายแห่งอาทิเช่นประเทศจีนต่างเสนอราคาให้ลิซ่าและลิษามโนบาลของเรานี่เองครับหรือลิซ่า BLACKPINK ย้ายออกจาก วาย จี หลังจากที่จะหมดสัญญาลงสำหรับจำนวนเงินที่เป็นกระแสข่าวอยู่นั้นสูงถึง แปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งแสนล้านวอนเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากตีเป็นไทยครับก็จะเห็นตัวเลขกลมๆ สองจุดเจ็ด พันล้านบาทเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้ถูกกล่าวถึงตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาหลังจากที่ศิลปินจากค่าย วาย จี ก็ได้ทยอยกันเริ่มจะหมดสัญญาและตัดสินใจทั้งต่อสัญญารวมถึงย้ายไปสังกัดค่ายอื่นและอีกไม่กี่เดือนนี้ครับกำลังจะถึงนี้นั่นก็คือสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ถ้านับดูจากนี้ครับเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ประมาณ ห้า เดือนทางด้านของสี่สาว BLACKPINK นะครับก็จะหมดสัญญาลงเช่นกัน และหากจะต่อสัญญากับค่ายเดิมนั้นจะต้องทำสัญญาอย่างน้อย สองถึงสาม ปีเลยทีเดียว คือระดับผู้เชี่ยวชาญนะครับต่างประเทศเขาวิเคราะห์และระบุไว้ว่าหากค่ายเพลง วาย จี Entertainment นั้นต้องการที่จะให้สี่สาว BLACKPINK รวมถึงลิซ่าของเรานี่ครับต่อสัญญาคาดการณ์ว่าน่าจะต้องเสนอเงินค่าต่อสัญญากว่า สองหมื่น ล้านวอนเลยทีเดียวหรืออย่างน้อยประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านบาทซึ่งโอกาสที่ BLACKPINK จะต่อสัญญานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินเพียงอย่างเดียวนะฮะ แต่การทำหน้าที่ในฐานะวงเกิร์ลกรุ๊ปร่วมกันต่อและที่แสดงให้เห็นนั้นคือสาวๆทุกคนต่างรักกันดีและอีกมุมหนึ่งของสี่สาวครับก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความต้องการที่จะมีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป ซึ่งจะต้องรอติดตามข้อเท็จจริงกันอีกครั้งว่าในวันที่จะหมดสัญญาทั้งสี่คนนั้นครับจะตัดสินใจกันอย่างไร ทั้งนี้ BLACKPINK นับได้ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เปลี่ยนมาตรฐานวงการ K-POP รวมถึงทรงอิทธิพลทั้งในระดับเอเชียและระดับโลกคือต้องบอกง่ายๆเลยครับว่าเลยระดับเอเชียไปแล้วไปสู่ระดับโลกไปสู่ระดับสากลไปแล้วซึ่งสร้างมูลค่าให้กับทางค่ายเพลงต้นสังกัดรวมถึงไม่ว่าจะเคลื่อนไหวทำอะไรก็ตามครับส่งผลต่อราคาหุ้นของ วาย จี เสมอและยังเป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมระดับโลกอาทิวงการแฟชั่นเอ่ยแบรนด์ต่างๆเอ่ยครับที่วิ่งเข้ามาหาเธอโดยเฉพาะลิซ่า BLACKPINK เนี่ยครับที่กลายเป็นสาวไทยคนแรกที่สร้างแรงสั่นสะเทือนกระเพื่อมไปทั่วโลกนี่แหละครับที่ผมใช้คำว่านี้ เพราะความสามารถที่ไม่เหมือนใครแล้วเธอยังมีพัฒนาการที่ไม่เคยหยุดยั้งจริงๆ แถมยังมีความสามารถพูดได้ถึงห้าภาษาอาทิภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นและภาษาจีนอุ้ย ไม่นะผมว่าหกภาษานะภาษาบ้านเกิดของเราด้วยภาษาอีสานนะน่าจะรวมเข้าไปเป็นหกภาษาเนาะอ่ะโอเคครับก็ต้องติดตามกระแสนี้กันต่อไปครับว่าหากมีความคืบหน้าก็จะมาเกาะติดเกาะหนึบให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้มารับฟังกันนะครับมาหยิบยกรายงานครั้งต่อไปแล้วกันอ่ะ แฮชแท็ก ทีมลิซ่าไทยแลนด์เย่ปรบมือให้ดังๆกับเธอด้วยจ้า